มันจะดีแค่ไหน ถ้าเราสามารถเดินทางไปไหนมาไหนบนโลกใบนี้ได้ตลอดเวลา โดยที่ไม่ต้องเสียเงินค่าเครื่องบินเลยแม้แต่บาทเดียว ชีวิตแบบนั้นเคยเป็นเรื่องจริงสำหรับชายคนนี้ สตีฟ ลอสตีน ย้อนกลับไปตอนปี 1987 ทาง American Airlines ได้ทำการเปิดตัวโปรแกรมใหม่ Air Pass โดยทางสายการบินเสนอขาย The Golden Ticket ให้กับลูกค้า ซึ่งคนที่เป็นเจ้าของตั๋วใบนี้ จะสามารถเดินทางแบบ First Class ได้ไม่จำกัดจำนวนครั้ง สตีฟที่ปกติเดินทางบ่อยๆอยู่แล้ว เลยตัดสินใจซื้อตั๋วทองคำใบนี้ในราคา 250,000 เหรียญ นอกจากนั้นเขายังจ่ายเงินเพิ่มไปอีก 150,000 เหรียญ เพื่อให้สามารถพาคนเพิ่มไปได้อีกหนึ่งคนทุกครั้ง และหลังจากได้ Golden Ticket นี้มา สตีฟก็บินไปมากกว่า 10,000 ครั้ง เขาเดินทางไประยะทางรวมกันมากกว่า 10 ล้านไมล์ ยิ่งไปกว่านั้น ชายคนนี้ยังมักจะใช้สิทธิพิเศษนี้ ไปเสนอที่นั่งบนชั้น First Class ให้กับคนแปลกหน้าอยู่ตลอด หรือบางทีก็พาคนไร้บ้านบินกลับไปเจอครอบครัว พาเพื่อนไปปารีสเพื่อชมภาพโมนาลิซา หรือพานักบวชไปพบโป๊ปที่กรุงโรมเนี่ยเขาก็ทำมาแล้ว สตีฟใช้ชีวิตอิสระแบบนี้อยู่ได้ประมาณ 20 ปี จนกระทั่งในปี 2008 ทาง American Airlines ออกมาบอกว่าสตีฟมีการจองที่นั่งด้วยชื่อปลอมหลายครั้ง ซึ่งนั่นผิดกฎของทางโปรแกรม และแม้ว่าสตีฟจะอ้างว่าเขาแค่มีเจตนาดี ที่อยากจะช่วยเหลือคนอื่น แต่ทางสายการบินก็ยกเลิกตั๋วของเขาทันที เพื่อนๆคิดยังไงกับเรื่องนี้ คอมเมนต์บอกเจ้าบ้านนะครับ